ผู้ที่เป็นโรคข้อกระดูกเสื่อมหลายพันคนได้ไว้วางใจในการใช้ผลิตภัณฑ์นี้ หลังจากที่ได้ดื่มสุขภาพก็แข็งแรงขึ้น การเดินการเคลื่อนไหวร่างกายก็สะดวกคล่องตัวง่ายขึ้น เพียงดื่มนม Ovisure Gold 2แก้วต่อวัน
ข้อต่อ เช่น โรคไขข้ออักเสบ ข้อเสื่อม เพื่อช่วยปกป้องข้อต่อและป้องกันการเสื่อม ช่วยเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรง 100%ของผู้ที่ใช้ Ovisure Gold รู้สึกพึงพอใจกับผลิตภัณฑ์นี้
ไม่อยากจะเชื่อว่าหลังจากผ่านไปเพียง 2 เดือนที่ใช้ Ovisure Gold ทุกวัน ผลลัพธ์ที่ได้มันดีเกินคาด ตอนนี้หายปวดละ เดินได้เร็วขยับตัวได้ง่าย และสบายกว่าเดิมโดยไม่ลำบาก เหมือนว่าไม่เคยเป็นโรคข้อกระดูกอ่อนเสื่อมมาก่อนเลย
อันดับหนึ่งสำหรับกระดูกและข้อ หลังจากทานไป1สัปดาห์ อาการปวดแสบปวดร้อนเริ่มลดลง อาการปวดหลังส่วนล่างเนี่ยน้อยลงมาก หลังผ่านไป 15 วัน ป้าเริ่มหมุนตัวและเดินได้คล่อง ทำงานบ้านเบาๆได้ดีมากขึ้น ไม่มีอาการปวดร้าว ไม่ปวดกระดูกสะโพกหรือขา สามารถนั่งนานๆ ออกกำลังกายก็ไม่เหนื่อยเร็ว ชีวิตมีความสุข กินอิ่มนอนหลับ ตอนนี้ดื่มนมธัญพืช Ovisure Gold 1 เดือนแล้ว ทำงานบ้านเบาๆได้ ขึ้นบันไดก้มหยิบของได้สะดวก
ผมกล้าท้าให้คุณเอาไปตรวจได้เลยครับ และยังช่วยฟื้นฟูเนื้อเยื่อให้ร่างกายมีความแข็งแรงและสมบูรณ์เพิ่มมากขึ้นครับ นอกจากนี้เรายังมีสมุนไพรทั้ง 7 ชนิด ถ้าคุณไม่อยากพลาดโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ รีบกดซื้อก่อนสินค้าหมด คลิกที่ปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ สามารถมั่นใจได้เลยว่าผลิตภัณฑ์นี้ดีจริง เพราะลูกค้านับหมื่นรายหันกลับมาซื้อซ้ำเพราะหลังจากที่เขาทานไปแล้วชีวิตของเขาดีขึ้นจริง ไม่เป็นภาระลูกหลานอีกต่อไป ลองไปฟังเสียงของลูกค้าที่ทานจริง
ก็คือกินมาเดือนหนึ่งก็คือเหมือนสังเกตดูแบบว่าแม่แบบว่าไม่ค่อยลุกมาปวดตอนกลางคืนแล้วการทรงตัวอะไรอ่ะคือเริ่มดีขึ้นเดือนที่2ก็เริ่มดีขึ้นก็คือเหมือนพอเขาไม่ปวดแล้วเนี่ยเขาก็จะเดินได้นานขึ้นทำอะไรได้เร็วขึ้นชัดเจนสุดๆก็เนี่ยค่ะ3เดือนก็คือดีขึ้นแบบเห็นได้ชัดแล้วคือไม่ต้องคานเหมือนเมื่อก่อนแล้วเดินแบบระยะใกล้อ่ะไม่ต้องใช้ไม้เท้าแล้วแล้วเขาก็ทรงตัวดีขึ้นเวลาบางทีมีเงินเยอะมันก็ไม่สามารถที่จะซื้อตรงนี้ได้นะคะแม่สบายดีแม่ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่มีอาการโรคอะไรเราก็จะมีความสุขแค่นั้นแหละค่ะไม่มีอะไรแล้วค่ะในชีวิตมีแค่นี้จริงๆ
สวัสดีค่ะป้านายพันนิยานะคะป้าเป็นแม่บ้านวัยเกษียณค่ะจากที่ข้อกรอบกรอบแกรบแกรบปรากฏว่าป้าก็รู้สึกเบาขึ้นไม่ได้ยินเสียงแล้วเดี๋ยวนี้ป้าทำงานบ้านได้ตามปกติถูบ้านขัดห้องน้ำปลูกต้นไม้ได้สบายๆเลยค่ะป้าก็ทานมาเรื่อยๆกล่องที่1กล่องที่2ทุกวันนี้ทานต่อเนื่องจนเป็นลูกค้าประจำไปแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อลังนะคะ ปัจจุบันก็เป็นสวแล้วค่ะ ตอนนี้อายุ 61 ปีค่ะ ตอนนี้พี่ดีใจมากเลยค่ะ มันเบาขึ้นไอ้เท้าหนักๆที่ดังก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บเดินขึ้นเดินลงบันไดได้สบายเลยค่ะ ออกไปเดินออกกำลังกายหน้าบ้านได้เหมือนเดิมเหมือนแต่ก่อน
รถอันนี้รถไม่ใช่เกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดา ตอนที่เจ็บมากๆนี่ขับไม่ได้ค่ะเหยียบเบรกก็แบบว่า คือแบบเจ็บ ไม่กล้าที่จะ ไปไหนตอนนี้โอเค เพิ่งไปเขาใหญ่มาเนี่ย <laughs> แล้วก็คิดว่าจะทานไปเรื่อยๆแหละค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยๆ ก็คือแบบมันต้องรักษา มันต้องหาสิ่งที่สร้างเสริมนะคะ ก็เปรียบเหมือนอาหารเสริมอย่างหนึ่งนะคะ ความสุขที่ได้กลับมาคือแบบร่างกายมันเหมือนแบบมัน 100% แล้วค่ะ ไม่ต้องพะวงว่าเดินขึ้นบันไดหรือว่าเวลาเรานั่งยองๆ นี่แบบว่าจะเจ็บจะอะไร นั่งลุกนั่งสบายเดี๋ยวนี้ค่ะ แล้วก็คิดว่าจะทานไปเรื่อยๆ